สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์ นิธิวัฒน์แก้วปา จากกองส่งเสริมการเกษตรเทศบาลตำบลศรีบัวบานครับ วันนี้เราจะมาผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ครับการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ 70% ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเก่าหรือข้าวตกเกตนะครับ ใช้เป็นข้าวอะไรก็ได้ครับ หุงไม่ให้แฉะเกินไป เม็ดข้าวก็จะแข็งๆหน่อยครับ ถ้าแฉะเกินไปมันจะเละครับ แข็งประมาณนี้
Nice.
จากนั้นทำการตักข้าวใส่ถุงประมาณ 3 ทัพพี แล้วก็พับปากถุง รอข้าวเย็นนิดนึงเราก็จะเอาเชื้อรามาใส่ นี่นะครับ หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันและรักษาโรคเน่าพืชทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮโดรโปนิก หรือระบบรางน้ำ สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ โอเคครับ เมื่อข้าวอุ่นได้ที่แล้ว เราก็จะนำข้าวที่ได้มาบรรจุหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ข้าวถุงหนึ่งก็จะประมาณ 2.5 กรัม เหยาะหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปประมาณ 2-5 ครั้งก็พอครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการมัดถุงนะครับ มัดยังไงก็ได้ให้มันแน่นครับ มัดไปเลย จากนั้นทำการเขย่าเชื้อราให้ทั่วโอเคครับ ได้ที่แล้ว เอานะครับ เมื่อเราเขย่าให้เชื้อราเข้ากับหัวเชื้อเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการเจาะรูข้างบน เพื่อให้เชื้อมีอากาศหายใจครับ เชื้อมันจะได้เดินเต็มที่ โอเคครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วเชื้อราไตรโคเดอร์มา เราต้องรออีกประมาณ 7 วันนะครับ เชื้อถึงจะเดินเต็มที่ครับ และนี่ก็คือ ตัวอย่างของเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ เดินเต็มที่แล้วครับ ก็จะเขียวประมาณนี้ครับ เหมือนมรกตเลยครับโอเคครับ เมื่อเราได้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเดินเต็มที่แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไปใช้ในนาข้าวหรือพืชทุกชนิดได้เลยครับ ช่วยป้องกัน รากเน่าโคนเน่า ทำให้รากเจริญเติบโตได้ดี ใช้ในอัตราส่วน 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 100 ลิตรครับ นำไปคั้นเอาน้ำมันออกครับ แล้วก็เอาน้ำไปใช้ โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดที่ผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบง่ายๆนะครับ ท่านที่รับชม สามารถนำไปทำเองได้ในครัวเรือนของท่านได้เลยครับ ขอบคุณครับ